สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่รายการ Game Fever Talk ก่อนอื่นอยากจะอธิบายรายการให้ฟังก่อนนะว่าเป็นรายการใหม่ของเรานะฮะก็คือจริงๆเนี่ยรายการ Game Fever Talk ของเราเนี่ยเราอยากจะทำให้มันเป็นรายการที่เราเอาประเด็นร้อนประเด็นสำคัญเนาะในวงการเกมมาพูดคุยให้ทุกคนฟังกันอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ ช่วงนี้วงการเกมดราม่าเยอะมาก สนุกมาก
ใช่อยากจะบอกว่าชื่อเกม Fever Talk เนี่ยมันเป็นชื่อที่ขอเอาไว้คั่นก่อนเพราะว่าจริงๆเออเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังยังไม่ได้คิดชื่อรายการกันนะแต่ว่าคราวเนี้ยเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีประเด็นร้อนขึ้นมาประเด็นหนึ่งที่เราอยากจะพูดถึงกันใช่ไหมเราก็เลยขอยังไม่ต้องมีชื่อรายการเนี่ยแต่ขอถ่ายไปก่อนเลยนะฮะ
ยังไม่เป็นทางการ ใช่ อือหือ แซ่บมากบอกเลย ใช่ขอขอทำคอนเทนต์นี้มาก่อน นะ
ว่าแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็คือสำหรับคนที่ติดตามข่าวสารวงการเกมในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเห็นว่าเกม Anthem เนี่ยมันมันมีมันมีประเด็นอยู่ตอนนี้เออสำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะเกม Anthem เนี่ยมันก็คือเป็นเกมเอ่อ looter shooter
เกม ใช่จะทาง EA แล้วก็ BioWare ที่คนเป็นคนสร้าง
อ่าใช่ BioWare นะฮะ BioWare ก็คือบริษัทที่สร้างพวกเกมแนวแบบ Mass Effect เอ่ย Dragon Age ซึ่งคราวนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วเนี่ย Anthem มันเป็นเกมที่ปล่อยออกมาแล้วก็มีปัญหามากมาย
ได้รับคำวิจารณ์แย่มาก
นะฮะ มีข่าวแย่ๆขึ้นมาทุกวัน
เดี๋ยวเกม crash บ้างเลยใช่ไหมเดี๋ยว
จน อ่ะใช่ทั้งเรื่องหน้าจอโหลดก็ดีเกมกระตุกเกมค้างเกมดับมากมายนะฮะจนกระทั่งเนี่ย
ใช่
Anthem เนี่ยกลายเป็นเกมที่ได้คะแนนรีวิวต่ำที่สุดของ BioWare ไปแล้วในประวัติศาสตร์ของค่ายเลยนะ
โอ
Anthem ได้คะแนน้รวมเฉลี่ยเนี่ยห้าสิบห้าเต็มร้อย Mass Effect Andromeda ที่คนเขาโจษจันกันเนี่ยยังได้คะแนนเยอะกว่านี้เลย
โห เยอะกว่าอีก
คนก็สงสัยกันถูกไหมว่าอะไรคือสิ่งมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ใช่
ทำไมค่ายที่เคยเป็นแบบเป็นเป็นหนึ่งในค่ายตัวเต็งๆของวงการเนี่ย
ใช่ใช่ BioWare ทำเกมมาดีทุกเกมเมื่อก่อน
ใช่เกม BioWare นี่เมื่อก่อนเขาเป็นแบบขึ้นชื่อเรื่อง อาร์ พี จี มาก
ใช่ใช่
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทำไม Anthem ถึงกลายเป็นเกมที่มีแต่คนด่า
อ่า
ได้ทุกวี่ทุกวันขนาดนี้ใช่ไหมฮะพูดให้ฟังสั้นๆว่าเกม Anthem เนี่ยตอนที่เรารีวิวเนี่ยเราก็พูดกันว่า gameplay ของมันเนี่ยตัวตัว gameplay ของมันเนี่ยไม่ได้แย่
ไม่ได้
แต่อย่างอื่นทั้งหมดรอบๆ
<laughs>
gameplay มันเนี่ยแม่งแม่งไม่ไหวนะฮะ
จริงๆมันเหมือนมันไม่ค่อยมีอะไรนะคือมันมันเกมอะมันโอเคแต่เหมือนกับว่ามันไม่มีลูกเล่นให้เล่นเยอะเท่าไหร่
ใช่ เหมือนมันพัฒนามาไม่เสร็จอะเอาง่ายๆมันพัฒนามาแค่แบบตัวตัวแก่นแล้วมันก็ปล่อยเลยเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยมันก็มีเป็นบทความเป็นรายงานยาวออกมาจากเว็บข่าวที่ชื่อว่า
ใช่ใช่
Kotaku
จากคุณเจสัน
Schreier เจสัน ไชรเออร์นะฮะเป็นคนเขียนซึ่งคุณเจสันเนี่ยเขาก็เป็นที่รู้จักในวงการอยู่แล้วในเรื่องของแบบการเป็นคนที่รู้ข่าววงในเขาก็ได้ปล่อยบทความออกมาตัวหนึ่งที่ไปสัมภาษณ์ผู้พัฒนาภายใน
ใช่ อ่า ตัวนี้ ครับผม
BioWare เนี่ยสิบเก้าคน
อืมอืมสิบเก้าคน
สิบเก้าเสียงนะฮะซึ่งในรายงานเนี่ยก็พูดถึงแบบเล่าให้ฟังหมดเลยมหากาพย์ของแบบการพัฒนาเกม Anthem ว่ามันเริ่มยังไงไปยังไงมันถึงออกมาเป็น Anthem ใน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 แบบสภาพที่มันเป็นอยู่ตอนนี้อ่ะเรากลับไปเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นกันเลยดีกว่า
อ่า ครับผม
นะฮะเกม Anthem เนี่ยสำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ยเกม Anthem เริ่มพัฒนาจริงๆตอนปี สองพันสิบสอง คือจริงๆตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ประกาศว่ามันคือเกม Anthem แต่ว่า
ใช่ใช่
BioWare เนี่ยประกาศมาว่าตัวเองกำลังพัฒนาโปรเจกต์ใหม่อยู่ที่แบบว่าเป็นเกมใหม่หมดเลยที่ไม่เคยสร้างมาก่อนซึ่งมันก็คือ
อืมอืมอืม
Anthem นั่นแหละ
ใช่
ก็คือ Anthem เนี่ยเขาเริ่มพัฒนาในปี สองพันสิบสอง ปล่อยในปี สองพันสิบเก้า สองพันสิบเก้าที่ผ่านมาฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าเกมใช้เวลาพัฒนากี่ปี
สองพันเก้า
เจ็ดปี
เจ็ดปี
ปรากฏว่าในบทความที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่า Anthem เนี่ยตลอดเวลา เจ็ด ปีของการพัฒนาของ Anthem เนี่ยมีปัญหาเยอะมาก
อืมใช่มีข่าวมาเยอะ
หลากหลายมากมายทั้งในเรื่องของแบบการจัดการการบริหารทีมก็ดีปัญหาทางเทคนิคมีเรื่องของแบบ
นะ การขาดผู้นำไง
เออการขาดผู้นำหลายอย่างมากที่มันกลายเป็นแบบนี้นะฮะ
เออใช่ใช่
ซึ่งคราวนี้เนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยโปรเจกต์ที่จะกลายมาเป็น Anthem เนี่ยเขาเขาเริ่มต้นขึ้นมาโดยคุณเคซี่ฮัตสันเป็นคนเริ่ม
อืม
คุณเคซี่ฮัตสันเนี่ยเขาคือผู้กำกับของเกม Mass Effect ภาคดั้งเดิมทั้ง สาม ภาค ก็คือเป็นผู้พัฒนาที่มีฝีมือเอาง่ายๆเขาเป็นคนมีฝีมืออยู่พอสมควร
อืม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 
คุณเคซี่เนี่ยเขารวมทีมผู้พัฒนาแบบมือเก่งๆ มาเป็นทีมเล็กๆ
อืม
ที่จะมาช่วยกันคิดคอนเซปต์เกมใหม่ ที่เขาบอกว่าต้องการให้มันหนีจากแบบสิ่งที่ BioWare เคยทำมาก่อน
อ่า
ก็คือจะไม่ไม่เอาเป็นแบบไซไฟจ๋าๆ เหมือน Mass Effect ก็ไม่เอาเป็นแฟนตาซีแบบ Dragon Age ก็ไม่เอา
ไม่อยากเป็นแบบนั้นอ่าใช่
ซึ่งในคอนเซปต์เดิมที่เขาคิดกันเนี่ยเกม Anthem เนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นเกมที่มีความเป็น Survival มากกว่า
เอาเหรอ
คือคือเหมือนกับว่าคอนเซปต์ของเกมที่เขาคิดกันตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าเราในฐานะมนุษย์เนี่ยจะจะต้องไปติดอยู่บนแบบดวงดาวดวงหนึ่งมีเอเลี่ยนมีสัตว์ประหลาดแบบว่าผ่านไปผ่านมาอยู่เยอะมากๆ
อืม อืม
แล้วเราในฐานะมนุษย์เนี่ยก็ต้องออกไปสู่แบบว่าใส่ชุดหุ่นยนต์พวกนี้เพื่อเอาตัวรอดในโลกอันโหดร้ายที่เต็มไปด้วยเอเลี่ยน
อ๋อ เออ พูดถึงในช่วงปีนั้นน่ะคือเกม Survivor ก็ดังเหมือนกันนะในช่วงปีสองพันสิบเอ็ดสองพันสิบสองนะใช่ไหม
ใช่ ใช่ มันเป็นช่วงนั้นพอดีไงถูกไหม
เออใช่ใช่
กระแสมันกำลังมานะฮะ ทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่า gameplay ของมันเนี่ยก็จะเป็นการแบบว่าออกไปกับเพื่อน ก็คือเราเราในฐานะผู้เล่นเนี่ยก็จะออกไปกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งเพื่อออกไปผจญผจญภัยในโลกแบบว่าเก็บทรัพยากรเก็บอะไรต่างๆมาเพื่อเอาชีวิตรอดนั่นก็คือคอนเซปต์แรกเริ่มเดิมทีเลยของ
อืม อ่าครับผม อืมอืม อืม อื
Anthem นะฮะซึ่งมันก็เป็นคอนเซปต์ที่เขาพัฒนากันมาแบบมานานอยู่เหมือนกันนะ
ม
จนมันมีออกมาเป็นแบบเป็นภาพ concept art
อืมใช่ใช่อ่า อ่าอ่าอ่าเห็นเห็นผมเห็นอยู่
ที่ที่มันเป็นชุดชุดเหมือนชุดนาซาชุดอวกาศอะไรนั้นนิดนึงใช่ไหม
อ่าอ่าใช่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 
ในช่วงแรกๆเนี่ยการพัฒนาของเกมก็ไปได้ค่อนข้างดีเลย คือเหมือนว่าทุกคนที่ร่วมพัฒนาเกม Anthem ณตอนนั้นน่ะเขาก็รู้สึกมีหวังรู้สึกแบบมีพลังกับการพัฒนา Anthem มาก
อ๋อ ลีดเขาก็เป็นคนเก่งด้วยนะใช่ไหม
อ่าเออเพราะมันเพราะมันเป็นเกมใหม่เป็นโปรเจกต์ใหม่ใช่ไหมทีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพอปี
ใช่ใช่ใช่
สองพันสิบสี่ เนี่ยมันเกิดหักเหตรงที่เคซี่ฮัตสันผู้หัวหน้าทีมเนี่ย
เออ
ดันลาออกจาก BioWare
อ้าว
ลาออกจาก BioWare ไปเฉยเลยนะฮะ
อ๋อแต่เข้าใจคือมันเป็นเรื่องปกติแหละคือพวกนี้ทำงานก็มีโอกาสที่จะลาออกได้เขาเป็นสิทธิ์ของเขาอะนะใช่ไหม
คือใช่คือเพราะจริงๆแล้ววงการเกมเนี่ยสำหรับคนที่ไม่รู้นะวงการเกมเนี่ยเป็นวงการที่ผู้พัฒนาเขาเข้าเข้าออกออกย้ายงานกันแบบเป็นเรื่องปกติแล้ว
อ่าใช่ใช่ ย้ายย้ายที่ทำงานย้ายค่ายอะไรเยอะแยะกันไปหมดเลย
ใช่ใช่ ทีมเนี่ยก็เลยเหมือนขาดหัวหอกที่จะแบบเป็นคนชี้ทิศทางว่าเฮ้ยเราควรไปทิศทางนั้นทิศทางนี้นะไม่มีตัวไม่มีคนตัดสินใจเอาง่ายๆว่าอ่ะโอเคอันนี้ดีเราจะเอาแบบนี้อันนี้ไม่ดีไม่เอาแต่คือในช่วงแรกๆหลังจากที่คุณเคซี่ออกไปเนี่ยเขาก็ยังพอไปได้กันอยู่ยังพอไปได้เรื่อยๆแต่คราวนี้มันมาหักอย่างรุนแรงอีกทีนึง
อ๋อ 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 อืมอืม ทำไมอ่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ Dragon Age Inquisition เขาวางจำหน่ายไปแล้วถูกไหมฉะนั้นเนี่ยคนที่เขียนเนื้อเรื่องก็เขียนในเรื่องของ
อ่าใช่ใช่
ดี แอล ซี อะไรหมดแล้วด้วยก็ว่างคุณเดวิดเกเดอร์ซึ่งเป็นผู้เขียนเกม Dragon Age Inquisition เนี่ยก็เลยย้ายมาอยู่มาเขียนเนื้อเรื่องให้กับเกมที่จะกลายมาเป็น Anthem ซึ่งคราวนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเนื้อเรื่องที่คุณเดวิดเขียนเนี่ยแม่งดันด้านออกมาแบบโคตร
อ๋อ
BioWare เลยเหมือนจับ Dragon Age กับ Mass Effect มายำรวมกัน
คือผมเคยไปอ่านเขาบอกว่าเขาอยากจะใส่อะไรนะเอาสถาปัตยกรรมมนุษย์ต่างดาวอะไรเข้ามาใส่อะไรเงี้ย
เออเออใช่ซึ่งมันแบบมันคนละโยชน์กับแบบที่ที่ทีมทีม Anthem เขาคิดกันเอาไว้ดั้งเดิมอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เลยเกิดเป็นแรงต้านเกิดเป็นแรงต้านขึ้นมาว่าเราอุตส่าห์คิดกันมาทางนึงอ่ะอยู่ดีๆไอ้เหี้ยเขาเข้ามาแล้วก็เขียนเนื้อเรื่องเปลี่ยนทิศทางใหม่หมดเลยอะไรอย่างนี้
เออ อืม เพราะว่าเขาคิดกันมาต้องสองปีแล้วใช่ไหมล่ะคือมันก็ต้องมีแบบรากฐานของเขามาแล้วอยู่ดีๆมาเปลี่ยนเงี้ยมันก็ต้องมีแรงต้านเป็นเรื่องปกติอะ
ใช่ซึ่งคราวเนี้ยคุณเดวิดเครียด สองปีถัดมา สองพันสิบหก คุณเดวิดลาออก
ลาออก
BioWare ก็เลยจ้างทีมนักเขียนใหม่หมดเลย
อืม
และเริ่มเขียนในเรื่องใหม่หมดเลย
คือสี่ปีที่ทำมาหมด
เออคือแบบว่าอย่าลืมว่า BioWare ณณณตอนนี้ปี สองพันสิบหก เนี่ย Anthem พัฒนามาแล้ว สี่ ปีนะฮะ เริ่มตอนปี
อืม
สองพันสิบสอง ใช่ไหม
ใช่
พัฒนามาแล้ว สี่ ปี ยังไม่มีเนื้อเรื่อง
ยังไม่มีเนื้อเรื่อง
ซึ่งคราวนี้เหมือนกับว่ามันก็ทำให้ทีมแบบพัฒนาอื่นๆ ส่วนอื่นๆเนี่ยเขาทำงานกันไม่ได้ เพราะว่าเหมือนกับว่าขั้นตอนการพัฒนาเกมของ
อืม
BioWare เนี่ยคือเขาจะต้องเริ่มจากเนื้อเรื่องก่อนเป็นอันดับแรกคือเหมือนผู้พัฒนาก็บอกว่าเนี่ยพอเนื้อเรื่องมันมันไม่มีอะไรจับต้องได้เนี่ยทีมอื่นๆเขาก็เลยแบบเราเราเรา
อืม ก็ไม่รู้จะทำยังไง
เออไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
จะไปยังไงต่อ
ก็เลยชะงักไปด้วยนะฮะกลายเป็นว่าปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก เนี่ยเป็นในเป็นระยะเวลา สอง ปีเนี่ยที่เหมือนการพัฒนา Anthem มันแบบมันหยุดชะงักไปเลยอ่ะเพราะว่าไม่มีหนึ่งคือไม่มีผู้นำมาคอยบอกว่าอ่ะโอเคทิศทางนี้ดีทิศทางนั้นไม่ดีมันไม่ไม่มีใครมาคอยสรุปให้ว่าเราต้องไปทางไหนถูกไหมฮะและก็ยังมีเรื่องของเนื้อเรื่อง
อืม อืม อ่าใช่ใช่
ที่โดนโละทิ้งเขียนใหม่ ระบบหลักๆของเกมที่แบบว่าเขาเคยคิดกันมาตอนแบบวางคอนเซปต์แรกๆก็โดนตัดออกหมดเพราะว่ามันไม่เข้ากับเนื้อเรื่องใหม่ที่เขากำลังเขียนกันอยู่อะไรอย่างนี้ไอ้ช่วงปี
อืมอม อ๋อ
สองพันสิบห้า สองพันสิบหก เนี่ยเป็นช่วงประจวบเหมาะที่ค่ายกำลังพัฒนาเอ่อ Mass Effect Andromeda อยู่ด้วย
อ่า
ซึ่ง Mass Effect Andromeda ตอนนั้นเนี่ยก็การพัฒนาเกมก็มีความกระท่อนกระแท่นอยู่ก็เลยต้องแบ่งทีม
<laughs>
Anthem ส่วนหนึ่งไปช่วยไปช่วยทำกลายเป็นว่างานเลยชะงักมากกว่าเดิม
ย้ายไป อ๋อ อืม
สองพันสิบห้า สองพันสิบหก เลยเป็นปีที่ Anthem เหมือนเหมือนชะงักอยู่กับที่เหมือนไม่ได้ค่อยได้ทำอะไรเลยนะฮะนอกจากปัญหาเรื่องเนื้อเรื่องปัญหาเรื่องเอ่อขาดเนื้อเรื่องขาดแบบผู้นำยังมีเรื่องของไอ้นี่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคือ
อืม
Frostbite Engine
อ่าผมอ่านมาผมอ่านมาเขาบอกว่า Frostbite Engine นี่มีปัญหามากใน Anthem คือ
ครับ
Frostbite Engine นะครับก็เป็น Engine จากทาง EA โดยตรงที่สร้างมาโดยบริษัท DICE ที่ผู้สร้างของ Battlefield แล้วก็ Battlefront ใช่ไหมล่ะ
อ่า ใช่
ซึ่งมันเป็น Engine ที่สร้างมาเพื่อเกี่ยวกับเกม เอฟ พี เอส อ่ะเหมือนกับว่าพอมันเอาไปอยู่ในเกมที่เกี่ยวกับเกม Third Person อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหามากมายรวมถึงระบบต่างๆที่มันไม่ได้คิดค้นมาเพื่อเกมใช่ไหมเกมแนวนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็คือเหมือนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลที่ EA เขาบังคับให้ทุกคนต้องใช้ Frostbite Engine เนี่ยมันมีเหตุผลอยู่ก็คือเหมือนเขาบอกว่าหนึ่งคือเขาต้องการที่จะประหยัดงบประมาณเพราะว่าการใช้เครื่องมือของคนอื่นเนี่ยมันก็ต้องมี
อืม อ่าใช่แน่นอน แน่นอนอยู่แล้ว
เรื่องของการกระทั่งทั้งเรื่องของการลิขสิทธิ์ใช่ไหมเรื่องของแบบ
ใช่
เงินค่าที่ปรึกษาสำหรับแบบไปปรึกษาแบบผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ยและสองก็คือเขาต้องการให้ค่ายในค่ายในเครือข่ายของเขาเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้กันได้อย่างอย่างง่ายดายมากขึ้นเพราะฉะนั้นการใช้ชุดเครื่องมือเดียวกันเนี่ยตามหลักเนี่ยมันควรมันควรจะ
อ่า อืม อืม ใช่ใช่ใช่ ควรจะดี
ทำให้เออมันควรจะดีมันควรจะทำให้อ่ะโอเคพอค่ายนี้เอาไปใช้ปุ๊บก็เอาประสบการณ์ของค่ายนี้ไปต่อยอดเดี๋ยวค่ายนี้จะต่อต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมแต่
<laughs> อ่า อืม
ประเด็นคืออย่างที่บาสบอกมันเป็น engine ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเกม เอฟ พี เอส
ใช่ใช่
Engine เกมเนี่ยมันคือชุดเครื่องมือ
ใช่ครับ
ต้องอธิบายก่อนมันคือชุดเครื่องมือชุดหนึ่งที่ให้ผู้พัฒนาเนี่ยสามารถเอาไปใช้สร้างเกมอีกทีหนึ่ง
อืม
พอชุดเครื่องมือของ Frostbite Engine มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเกม เอฟ พี เอส เนี่ยมันก็เลยไม่รองรับกับ
ใช่อย่างที่บอกเลยฮะ
สิ่งที่ ทีม Anthem ต้องการจะทำถูกไหม
ต้องเข้าใจว่าพอมันเป็นเกมแนว Survival หรือว่าเกม Third Person ระบบต่างๆมันจะเยอะกว่ามันต่างกับเกมแบบ Battlefield ที่มีการยิงกันปกติอะมันเลยต่างกันมากวิธีการทำน่าจะต้องลึกซึ้งกว่ากันมาก
อ่ะทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าว BioWare ก็ทำมาแล้วทั้ง Dragon Age Inquisition Mass Effect Andromeda ซึ่งก็ใช้
<laughs> อ่า
Frostbite Engine เหมือนกันทำไมค่ายถึงยังมีปัญหามากมายกับการใช้เพราะเขาบอกว่าเขาต้องการจะหนี
อืมทำไมอ่ะ อ๋อ
หนีออกมาเลยจากแบบทั้ง Dragon Age และ Mass Effect ไอ้พวกผู้ใหญ่ในค่ายอ่ะเขาเลยตัดสินใจว่ากูจะทำใหม่หมด ตั้งแต่ต้นเลย
<laughs>
ไอ้พวกผู้พัฒนาตัวเล็กๆก็กุมขมับกันไปนะฮะ
อืม สวยแล้วชีวิต
พอ Engine มันมันใช้ไม่ได้มัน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 ไม่รองรับเนี่ยถามว่าผู้พัฒนาเขาแก้ปัญหายังไง
อืม ยังไง
เขาต้องแก้ปัญหาด้วยการที่มาช่วยพัฒนา Engine อีกทีนึง
อ๋อเออใช่ใช่
ใช่ป่ะที่แบบว่าในเมื่อ Engine ของเราเนี่ยมันมันชุดเครื่องมือที่เรามีมันใช้ไม่ได้
เออ
เราก็ต้องไปพัฒนาชุดเครื่องมือ
โห
ให้มันให้มันให้มันรองรับกับสิ่งที่เราต้องการจะทำก่อน
มันก็เสียเวลามากขึ้นไปอีกใช
ซึ่งมันก็เสียเวลามากขึ้นไปอีกใช่ไหมแบบ
่
Engine ตัวนี้แบบเอาใช้ก็ใช้ไม่เป็นอยู่แล้วแบบแรกเริ่มเดิมทีเพราะว่าไม่ได้เป็นเทคโนโลยีที่เขาสร้างขึ้นมาเองใช่ป่ะซึ่งผลที่ตามมาก็คือกลายเป็นว่าผู้พัฒนาเนี่ยทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำอ่ะคุณเอาง่ายๆคือ
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
คือประเด็นเรื่องการทำงานหามหามรุ่งหามค่ำเนี่ยใช่ไหมในวงการเกมเนี่ยมันเป็นประเด็นที่พูดถึงกันมานานแล้ว
ปกติ ใช่
อย่างล่าสุดที่มันเป็นกระแสใหญ่ๆ ก่อนหน้านี้ก็คือเกม Red Dead Redemption
Red Dead
สอง ที่เขาว่ากันว่าผู้พัฒนาทำงานกันแบบสัปดาห์ละเป็นร้อยชั่วโมงคุณลองคิดดูว่าปกติเอ่อคนคนพนักงานออฟฟิศอย่างเราๆเนี่ยเราทำงานกันวันจันทร์ถึงศุกร์ห้าวันถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าทำงานร้อยชั่วโมงหมายความว่าคุณทำงานวันละยี่สิบชั่วโมง
<laughs>
แต่ขี้ก็ต้องยกคอมไปเขียนไปทำงานต่อด้วยเอาง่ายๆคือแบบ
อืมอืม เออ ได้นอนกันบ้างหรือเปล่าเอาง่ายๆอ่ะคือคนเราปกติทำงานสิบชั่วโมงเนี่ยแปดหรือสิบชั่วโมงก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วนะนี่สิบสี่ยี่สิบน่ะ
เออใช่ไหม เออมันแบบ มันไม่ไหวหรอก อย่างในรายงานที่เขาพูดถึงเขาบอกว่าพนักงาน BioWare แบบหลายคนเลยนะ ต้องลางานกันไปเป็นเดือนๆเพื่อไปรักษาสุขภาพจิต
เออเออเออ เขาบอกว่าการทำงานมันเครียดมากนะเนี่ย
เออ ต้องไปรักษาสุขภาพจิตเป็นเดือน
นี่ไงเขามีวลีนี่ไง Magic BioWare ไง
ๆเออ ก็คือเอ่อ BioWare Magic ใช่ไหมก็คือเหมือนกับว่า BioWare เนี่ยเขามีความเชื่อ ไม่ว่าเขาจะพัฒนาเกมยุ่งเหยิงยังไงเนี่ยไม่ว่ากระบวนการการพัฒนามันจะยุ่งเหยิงอย่างไรเนี่ย
อืมอืม
พอถึงเวลาที่เกมมันจะต้องวางจำหน่ายเนี่ย มันจะมีอำนาจ
เออ
มันจะมีพลังงานพิเศษบางอย่างแบบของ BioWare มาเนรมิตให้เกมมันแบบอยู่ดีก็
ต้องดีขึ้นเออเออ
อยู่ดีก็ดีขึ้นมาเฉยเลยนะฮะซึ่งมันก็เป็นความเชื่อที่เขาได้มาจากการพัฒนาเกม Mass Effect หนึ่ง สอง สาม ซึ่งก็เถียงไม่ได้ว่ามันเป็นเกมที่ดีมากๆทั้งสามเกมเลยนะฮะแล้วก็เกม
อืม ใช่เกมที่ดีใช่ใช่
Dragon Age Inquisition ด้วย
ได้ Game of the Year ด้วย
ได้ Game of the Year สองพันสิบสี่
พอมันทำได้เขาก็เชื่ออย่างนั้นแหละ
เออพอมันทำได้เขาก็เชื่อไปอย่างนั้นใช่ไหม แต่สิ่งที่หารู้ไม่ว่าไอ้ที่มันจะเกิด BioWare Magic ได้เนี่ยมันคือผู้พัฒนาต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อเลือดเนื้อของผู้พัฒนามากมายตัวเล็กๆนะ
โอ้โหย อืม
เมื่อกี้เราเอ่อออกไปคุยเรื่องสภาพการทำงานของวงการเกมเนาะกลับมาสู่มหากาพย์การพัฒนา Anthem กันต่อ
ครับ ต่อ
เมื่อกี้เราถึงปี สองพันสิบหก กันแล้ว
อ่ะ
มีปัญหาเรื่อง Frostbite Engine ไม่พอใช่ไหมปี
อืม
สองพันสิบหก เนี่ยเป็นปีที่ EA แบบมีปัญหาในการพัฒนาเกม FIFA บางคนอาจจะไม่รู้แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเกมที่ทำเงินให้ EA ได้เยอะที่สุด
ฟีฟ่า
คือ FIFA FIFA คือเกมอันดับหนึ่งตัวทำเงินอันดับหนึ่งของ
อ่าใช่ใช่
EA พอ FIFA การพัฒนาของ FIFA มีปัญหา EA ก็เลยเอาผู้พัฒนาจากค่ายในเครือทั้งหมด
อ๋อ
ผู้พัฒนามือฉมังทั้งหมดของค่ายในเครือโยกไปช่วยกันทำ FIFA
โยกไป <laughs> อ่าอ่า
ใช่ไหมก็กลายเป็นว่ายิ่งชะงักลงไปอีก เพราะมันแบบ
อ๋อ สองพันสิบหกคือช่วงที่ฟีฟ่าเนี่ยมีโหมดเนื้อเรื่องเข้ามาไงเอ
อ่าอ่า อ่าโอเคโอเค
อเล็กฮันเตอร์ไง
มันก็เลยต้องโยกไปทำฟีฟ่ากันหมดถูกไหม
อ่า
ก็เลยกลายว่าเกมอื่นๆก็ชะงักไป Anthem ที่ชะงักอยู่แล้วก็ชะงักลงไปกว่าเดิมอีก มันก็เป็นอย่างนั้นดำเนินมาอย่างนั้นไปเรื่อยๆ จนถึงช่วงต้นปี สองพันสิบเจ็ด
อืม
ต้นปี สองพันสิบเจ็ด เป็นช่วงที่ gameplay ของ Anthem เนี่ย
อ่าครับผม
ถูกพัฒนาจนเสร็จเป็นตัวแรก แต่ว่าเขาไม่ได้ปล่อยมาให้ใครเล่นนะ
อืม
คือก็เป็น demo ที่เขาเล่นกันเองอยู่ในบริษัทอะไรอย่างนี้
ครับ อืมอืม
บังเอิญ demo ตัวเนี้ยแม่งดันตกไปอยู่ในมือของผู้บริหารตัวใหญ่ของ EA คุณแพทริกซอเดอร์แลนด์
อ่า แพทริกซันเดอร์แลนด์
คุณแพทริกซอเดอร์แลนด์เนี่ยหลังจากที่เขาได้เล่นเกมนี้เกม demo Anthem ในในตอนนั้นไปเนี่ยก็หันมาพูดกับผู้พัฒนาว่า
อืม
เฮ้ย นี่มันไม่ได้นะคุณ มันแบบเกมนี้นี่มันไม่ใช่เกมที่คุณรับปากผมไว้นี่
อ๋อ
มันมันรับไม่ได้ไปทำมาใหม่
คือก็เข้าใจแหละเพราะว่าระบบหลายๆอย่างมันก็ต้องแบบเอาออกไปบ้างตัดทิ้งไปบ้างเพราะว่าพอ
คือ
by engine อะนะ
ใช่ก็คือเหมือนกับว่าใน demo ตัวนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ากระทั่งระบบการบินคนที่เล่นเกม
อ๋อเหรอ
Anthem มาก่อนเนี่ยจะรู้ว่าระบบการบินเนี่ยมันคือระบบเป็นหนึ่งในระบบแบบโอ้โหจุดขายตัวใหญ่สุดของเกมเลยเออระบบการบินไม่ได้อยู่ใน
อ่า เป็นจุดขายของเกมนี้เลยดีกว่า
demo ตัวนั้น
อืม
demo ตัวนั้นไม่มีระบบการบินด้วยเหตุผลที่ว่าผู้พัฒนาเนี่ยบอกว่าเขาไม่สามารถยังหาวิธีที่จะทำให้แบบใส่เข้าไปแล้วเกมมันแบบมันรู้สึกดีอะนึกออกไหมเขาบอกว่าใส่
อ่า
ระบบการบินตอนนั้นเขายังไม่เข้าที่ยังทำให้มันรู้สึกแบบควบคุมควบคุมมันรู้สึกดีไม่ได้อะไรเงี้ยเขาเลยเอาออกไป
เอาออกไป
ซึ่งพอคุณเพทริกเล่น
ครับ
และด่าด่า BioWare กลับมาเนี่ย BioWare ก็เลยเกิดแบบเฮ้ยไฟลนก้นขึ้นมาว่า
อ่าอ่าอ่า
demo ตัวต่อไปที่เราจะทำให้คุณเพทริกเล่นเนี่ยเราจะพัฒนาเพื่อคุณเพทริกโดยเฉพาะหนึ่งในสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือเขาเอาระบบการบิน
อ่าใช่โอ้โห
ยัดกลับเข้าไปในเกม นะฮะแล้วก็เอากลับไปให้คุณเพทริกเล่นใหม่
อ่า
พอคุณเพทริกได้เล่นปุ๊บกลายเป็นว่าอ้าวสนุก
สนุกมาก
กลายเป็นว่าเฮ้ยนี่แหละแม่งใช่เลยโอ้โหแม่งโคตรเยี่ยมเลยอะไรอย่างนี้เอาแบบนี้แล้ว
อ่า
demo ตัวนั้นเนี่ยที่คุณเพทริกเล่นเนี่ยก็พัฒนาต่อมาเรื่อยๆจนกลายเป็น demo Anthem ตัวแรกสุดที่เขาปล่อยให้คนดูในอี
แต่เขาว่า
สามสองพันสิบเจ็ด demo ตัวนี้เป็น demo ตัวแรกสุดของเกม Anthem คือเป็นครั้งแรกที่คนได้เห็นว่า Anthem เนี่ยเกมมันหน้าตาเป็นยังไงไม่ใช่แค่สำหรับผู้เล่นนะที่ได้เห็นว่า Anthem หน้าตาเป็นยังไงกระทั่งผู้พัฒนาตัวเล็กๆเนี่ย
อ้าว ทำไม <laughs>
ก็เพิ่งได้เห็นเป็นครั้งแรกเช่นกันว่าจริงๆแล้ว Anthem เนี่ยมันคือเกมแบบนี้กระทั่งแบบว่า gameplay ที่เห็นใน demo เนี่ยก็ไม่ใช่ gameplay จริงๆ
อืมใช่
ทั้งหมดเป็นแบบว่าเป็น ซี จี ที่เขาสร้างขึ้นมา make ขึ้นมาคือไอ้ demo ตัวนั้นน่ะไม่มีคนเล่นอยู่จริงๆนะฮะ
อ่าแต่จริงๆไอ้เรื่องเกี่ยวกับการทำเอา ซี จี มาโปรโมทงานอีทีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติซึ่งหลายๆเกมก็ทำในเชิงการตลาดต่าง
นี่เป็นครั้งแรกที่ไม่ใช่แค่ผู้เล่นได้เห็น gameplay ของ
ๆใช่
Anthem
ใช่
แต่ผู้พัฒนา Anthem ก็เพิ่งจะได้เห็น gameplay เต็มๆของ Anthem เป็นครั้งแรก
โอ้ เขาเห็นว่าเฮ้ยเอาจริงดิ
เออเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะคุณคุณทำงานนี่ปีสองพันนี่เท่าไหร่สองพันสิบเจ็ดแล้วพัฒนามาห้าปีแล้ว
สองพันสิบเจ็ด เออ
ยังนึกภาพไม่ออกว่าเกมที่ทำอยู่มันเป็นเกมแบบไหน
โอ้โห เออ
จนกระทั่งได้เห็นไอ้วิดีโอ demo ตัวนั้นนะฮะแล้วมันก็เลยโอเคเอางี้แล้วกันเกมเรามันจะเป็นเกมแบบนี้แหละ
เลยรู้แล้วมันทำ ตั้งแต่ที่เราพูดกันเนี่ยยังไม่ได้เริ่มการผลิตเลยนะ
ใช่คือตอนนี้ยังคงคิดกันไม่เสร็จเลยนะฮะและ
เออ
gameplay ตัวเดียวที่ปล่อยออกมาก็นั่นเป็น ซี จี หมดเลย
ใช่
ก็เลยยังไม่มีคือเอาง่ายๆคือเขายังไม่พัฒนาอะไรเลยระบบ skill ก็ยังไม่ได้พัฒนายังไม่ได้เริ่มทำเลยยังไม่มี
อืม
skill ที่แบบทำเสร็จใส่เข้าไปในเกมสักสัก skill เลย
อืมอืม
การบินก็ยังไม่เข้าที่กระทั่งแบบว่าภารกิจอะภารกิจในเกมอะยังพัฒนาไม่เสร็จดีสักภารกิจเลย
อืม
ตอนที่เอา demo ไปโชว์อะใช่ไหมคือเอาง่ายๆคือว่าแม่งยังไม่มีอะไรเลยอะเอาง่ายๆและที่สำคัญที่สุดคือพอผู้พัฒนาเขาได้เห็นไอ้ไอ้ใน
เออเออเออ
demo ที่มันที่มัน make เอาที่มันแบบว่าเอ่อทำ
อืมอืม
ซี จี ขึ้นมาใหม่หมดเลยเนี่ยเขาก็เลยสงสัยว่าอ้าวเราจะเอาอย่างนี้เหรอ
อ๋อ
เรื่องไหมเราเราจะเอาระบบนี้จริงๆเหรอ
อ๋อ
เอาสรุประบบนี้ก็จะเอาแบบนี้เหรอ
คือ คือเขาไม่รู้
แล้วแล้วมันทำได้จริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เขาเหมือนเหมือนเขาเขาคงไม่รู้ว่ามันทำได้จริงๆไหมเพราะว่าปัญหาเรื่อง Frostbite อย่างที่พูดไปอ่ะ
อ่าใช่คือมันคือที่ผ่านมามันมีปัญหาเยอะใช่ไหมเขาก็งงว่านี่คุณใส่ระบบอะไรเข้ามาเต็มเลย
อืม
ไม่ปรึกษากันก่อนเลยว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าใช่ป่ะเขาก็งงกันด้วยความที่
เออ
EA เป็น EA
อืม
เป็นบริษัทที่ทุกคนเกลียดกันเนี่ย EA ก็เลยยื่นคำขาดต่อ BioWare ไปว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยพวกคุณต้องมีเกมมาวางขายช่วงปลายปี สองพันสิบแปด ให้ได้
อ๋อ
จนถึงจุดนี้อ่ะตอนนี้ปี สองพันสิบเจ็ด แล้ว
อืม
E E E สาม สองพันสิบเจ็ด หมายความว่ามันคือครึ่งปี สองพันสิบเจ็ด แล้ว
เออเออ
Anthem เพิ่งเริ่มพัฒนา
โอ้โห
เพิ่งเริ่มพัฒนา
แล้ว
แล้วยังไม่จบครับดราม่ามันยังไม่จบแค่นั้นกระทั่งภายใน Anthem เนี่ยพอมันเริ่มพัฒนาไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเกิดปัญหาภายใน
อืม อ้าว
ระหว่างค่ายพี่น้องกันเองอีกคือบางคนอาจจะไม่รู้ว่า
อ๋อ
BioWare เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย BioWare เนี่ยเป็นสองค่าย
สองค่าย
เป็นสองค่ายนะฮะคือมี BioWare BioWare ตัวดั้งเดิมเนี่ย
เอ็ดมอนตัน
Edmonton อยู่ที่แคนาดา
อ่า
และ BioWare เอ่อสาขาเนี่ยอยู่ที่ออสติน
ออสติน อยู่ที่อยู่ที่เท็กซัสเท็กซัสใช่
รัฐเท็กซัสอเมริกา นะครับ BioWare Austin เนี่ยซึ่งเป็นเอ่อเป็นค่ายสาขาเนี่ยออสตินเนี่ยเขามีประสบการณ์ถูกไหมเขามีประสบการณ์ในการสร้างเกมออนไลน์
อืม อืม
ซึ่งซึ่งคนก็จะอาจจะรู้สึกว่าอ้าวก็ดีแล้วนี่มีประสบการณ์สร้างเกมออนไลน์ Anthem ก็ตั้งใจจะสร้างให้เป็นเกมออนไลน์
อืม อืมอืม
ถูกไหมมันก็ดูจะเข้ากันดี
ใช่ ใช่
ปรากฏว่านะฮะทีมเอ็ดมอนตัน
อื
ทีม BioWare ค่ายหลักเนี่ยเขาดันดันขิงอ่ะดันไปขิงแบบกูเป็นค่ายหลักอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ม <laughs> หัวโบราณนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
เออพอพอออสตินเขาแบบพยายามจะแนะนำเรื่องเรื่องแบบโครงสร้างออนไลน์ระบบออนไลน์
อืมอืม
คุณควรแบบทำโครงสร้างของเกมให้เป็นแบบนี้นะเพื่อให้ผู้เล่นเขาเล่นด้วยกันได้สนุกมากขึ้นคุณควรทำระบบออนไลน์ให้เป็นแบบนี้มันจะได้เสถียรเซิร์ฟเวอร์จะได้เสถียรไม่ฟังเพราะว่าถือตัวเองว่าเป็นค่ายหลักกูค่ายหลักมึงแม่งเป็นค่ายสาขา
อืมอืม อืม ไม่ฟัง อ๋อ คือ คือต้องบอกเลยครับว่าเอ็ดมอนตันน่ะก็คือเป็นคนที่สร้างซีรีส์ Mass Effect อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซีรีส์ที่แบบเขาดังๆอย่าง Dragon Age มาอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่ะ
ซึ่งเหมือนกับว่าเขาคงจะมีความแบบสร้างเกมดีๆมาเยอะแล้วทำไมต้องฟัง
เออ อ่ะโอเคคือในในในแง่นั้นก็เถียงเขาไม่ได้ใช่ไหมว่าเขาก็สร้างเกมดีๆมาเยอะจริงๆแต่เขาก็ดันไม่มีประสบการณ์เนี่ยคือเหมือนเกมที่เขาสร้างมาตลอดที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเกมออฟไลน์เป็นหลักถูกไหมซึ่งพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยการพัฒนาแน่นอนว่าครึ่งปีหลังของปี
เออ อืม
สองพันสิบเจ็ด ก็
อ่า
ก็ก็ยังกระท่อนกระแท่นอยู่เพราะว่าได้รับสั่งมาอย่างเงี้ยแต่คือโดยที่ไม่ได้ดูเลยว่าในความเป็นจริงอะอะไรมันทำได้บ้างไม่ได้บ้างผลที่ตามมาก็คือระบบหลักๆที่เขาเคยคิดว่าอยากจะทำกันก็โดนตัดออกไปทีละระบบทีละระบบจนกระทั่งกว่าที่เกมมันจะเริ่มพัฒนาเป็นรูปเป็นร่างได้จริงๆเนี่ยต้นปี
อ้าวเหรอ อืม อืม
สองพันสิบแปด เข้าไปแล้วเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยคุณมาร์คดาร่าซึ่งเป็นเป็นโปรดิวเซอร์ตัวใหญ่เป็นโปรดิวเซอร์หลักของเกม
มาดารา
Dragon Age Inquisition เนี่ยโดนโยก
อืม อ่
มา คุมเกม Anthem อีกทีหนึ่ง
ครับ
ซึ่งคุณคุณมาร์กเนี่ยเขาก็แบบว่าเดินหน้าแบบตัดสินใจหมดเลยว่าโอเคเอาแบบเนี้ยเอาแบบเนี้ยเอาแบบเนี้ยคือแบบว่าไอ้ที่ไอ้ที่แบบว่าไอ้ที่ก่อนหน้านี้ที่ไม่มีคนมาตัดสินใจเนี่ยคุณมาร์กแกแบบเดินมาถึงปุ๊บชี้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 กูจะเอาแบบนี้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 
<laughs> เออ เออ ก็เป็นเรื่องดีนะ
มันอ่ะมันก็เป็นเรื่องดีไงมันก็เลยคนผู้พัฒนาก็มีทิศทางเขาก็ทำงานกันได้ถูกไหมสุดท้ายเนี่ยมันก็เกมมันก็วางจำหน่ายไปในวันที่วางจำหน่ายครั้งแรกวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันสิบเก้าคือปีนี้แต่นับตั้งแต่ตอนที่คุณไมค์เข้ามาเนี่ยเวลาผ่านไปไม่ถึงปีเลยนะแต่คือแบบก่อนหน้านั้นก็คือเขาพัฒนามันมาแบบเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆเพิ่งจะมาได้จริงๆก็คือตอนที่คุณมาร์คเข้ามาแต่หมายความว่าอะไรหมายความว่า
เออ อ่าใช่ ครับผม
Anthem ใช้เวลาพัฒนาจริงๆหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่งเท่านั้นคุณรู้หรือไม่ว่าตอนที่เกมวางจำหน่ายครั้งแรกวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันสิบเก้าเกมเวอร์ชั่นที่ปล่อยออกมาให้เล่นในวันที่สิบห้านั้นน่ะเพิ่งพัฒนาเสร็จได้ไม่กี่อาทิตย์เองนะ
อืม What
ไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่เกมจะวางจำหน่ายเพิ่งพัฒนา
โอ้โห BioWare Magic
แล้วคือคนที่ได้เล่นก็รู้กันอยู่ว่า
<laughs> อ่า
ไอ้เวอร์ชันนั้นน่ะปัญหาเยอะมาก
เหรอ
หน้าจอโหลดทีเป็นห้านาทีหลุดแล้วหลุดอีกมีแบบ
อืม
bug นู้น bug นี้แบบเยอะแยะไปหมดจนแบบ BioWare ต้องรีบปล่อย patch ออกมาแก้แบบแก้ปัญหาหน้าจอการโหลดปัญหาอะไรมากมายต่างต่างๆเสียงหายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเป็น bug เล็กๆน้อยๆที่มันไม่ควรเกิดขึ้นอ่ะเอาง่ายๆแต่มันก็เกิดขึ้น
ครับ อืม
ผู้พัฒนาเขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบเออเนี่ยมันมีคือสุดท้ายที่ต้องปล่อย Anthem ออกไปในสภาพนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเขามีเวลาไม่ไม่พอจริงๆในการแบบแก้
อืม
bug ด้วยความที่มันเป็น Frostbite Engine ถูกไหมการจะแก้
อืม
bug สักตัวหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเนี่ย bug บางตัวเนี่ยควรจะใช้เวลาแก้ไม่กี่ชั่วโมงด้วยซ้ำแต่พอเป็น
เออเออเออ
Frostbite Engine เนี่ยกลายเป็นว่ามันต้องใช้เวลาเป็นวันๆ
โอ้โห
เป็นสัปดาห์กว่าจะแก้ได้เพราะว่า Engine มันถูกออกแบบมาให้ทำงานแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ข่าวเขาอัปเดตแล้วนะว่าเออเหมือนกับว่า BioWare ออกมาบอกว่าจริงๆเขายอมรับแล้วว่าเออค่ายมีปัญหาจริงๆด้วย
แต่คือประเด็นคือก่อนหน้าที่จะออกมายอมรับแบบคือเหมือนกับว่าหลังจากที่เขาปล่อยบทความตัวนี้ออกไปใช่ไหมครับปล่อยไปได้ประมาณแบบยี่สิบ
อืม
สิบห้า ยี่สิบนาทีเท่านั้นน่ะค่ายก็ปล่อยแถลงการออกมาที่เป็นการตอบโต้ไอ้ตัวเนื้อหาในบทความนะฮะซึ่งไอ้คำแถลงของค่ายเนี่ยแม่งมีปัญหามากเพราะว่า
อืมใช่ เดี๋ยวผมบอกเลยผมขอไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้
คือคือถ้าไม่แสดงความคิดเห็นจริงๆเนี่ย
เออ
ยังอาจจะไม่แย่เท่าไหร่แต่ประเด็นคือค่ายเนี่ยดันออกมาพูดทำนองแอบออกไปทางแบบแซะแซะนิดนึงแซะนักข่าวประมาณว่าค่ายไม่เห็นความสำคัญของแบบบทความที่มีจุดประสงค์ในการแบบโจมตี
อ่า อืม อืม <chuckles> เออ
และทำและบ่อนทำลายเขาหาว่าโคตาคุแม่งเขียนข่าวบิดเบือนโจมตีเขาอะคุ้นๆนะ
อ่า อ่า แต่คุ้นๆเนาะ
<laughs> มีความคุ้นๆอยู่นะเขาก็ออกมาแถลงแบบนี้ซึ่งมันก็มันก็ทำให้หลายมันก็ไปกระตุกกระตุกต่อมหลายๆคนว่าแบบเอ้า
อืม อืม
ทำไมคุณพูดแบบนี้อ่ะแทนที่จะคุณจะยอมรับถูกไหม
ใช่
ยอมรับและแก้ไขคุณไปแซะเขาว่าเขาโจมตีคุณทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าก็คือต้องเรียกว่า BioWare ก็ทำพลาดแบบ
อ่า
พลาดแล้วพลาดอีกอะเอาง่ายๆกับกับการพัฒนา Anthem นะฮะจนกระทั่งแบบว่าตอนนี้ที่เกมวางจำหน่ายไปแล้วก็ยังพลาดอยู่ถูกไหม
อืมใช่ใช่
แต่หลายคนก็ยังมีความหวังนะว่า BioWare จะสามารถแบบกู้ Anthem กลับมาได้เพราะว่าเกมแนวแนวเดียวกันหลายๆเกมอย่าง
อ่า
Division ก็ดี Destiny ก็ดี
ใช่
ตอนวางจำหน่ายออกมาก็โดนโดนด่าเออก็โดนโจมตีเยอะ
หรือก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก
พอมันมาถึงจุดนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่ BioWare ควรทำจริงๆเนี่ยคุณเสียความเชื่อมั่นของของของผู้เล่นไปแล้วอะของผู้เล่นและกระทั่งแบบสื่อมวลชนอะคุณเสียความเชื่อมั่นของทุกคนไปแล้วใช่ไหมสิ่งที่คุณควรทำจริงๆคืออะไร
อืม อืมอืม
คือคุณควรทำทุกวิถีทางอะทำยังไงก็ได้
อืม
ให้คนกลับมาเชื่อคุณ เพราะว่าคุณยังอย่าลืมว่าคุณยังมีเกมใหญ่ ๆ ที่รอออกอยู่อย่างแบบ Dragon Age สี่ ที่กำลังพัฒนาอยู่เงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าคนมันไม่เชื่อใจไม่เชื่อมั่นในตัวคุณมันก็ไม่ซื้อเกมคุณป่ะยิ่งแบบคุณมาโจมตีสื่อแล้วสื่อที่ไหนมันจะแบบอยากจะใจดีตั้งท่ายิงเกมคุณแน่นอนถ้าเกิดในเมื่อคุณตั้งตัวเป็นศัตรูกับเขาอย่างเงี้ยถูกไหม
ใช่ อืม อืม เออ ใช่ใช่แล้วสื่อแล้วสื่อต่างประเทศนี่มีอิทธิพลมากเลยนะ
ใช่ก็จริงๆอันนี้ก็เป็นดูเป็นเป็นสิ่งที่น่าพูดถึงเนาะเรื่องการที่
ใช่
EA แบบว่าบังคับให้ค่ายใช้ Frostbite Engine เนี่ยคืออย่างที่บอกว่าตามหลักเนี่ยตามตามทฤษฎีแล้วเนี่ยมันก็มันก็ฟังดูสมเหตุสมผลถูกไหม
อืม อืม มันเออมันจะดูดี
แต่คราวเนี้ยกลายเป็นว่าในความเป็นจริงเนี่ยพอต้องมาทำในอย่างที่เห็นเห็นคือสภาพมันก็มันก็มีหลักฐานให้เห็นอยู่เต็มไปหมดอะถูกป่ะ
อืม
Mass Effect Andromeda ก็ได้รีวิวต่ำบั๊กก็เยอะกระทั่งแบบเกมของ
อืม
DICE เองผู้ที่พัฒนา Frostbite Engine ของเขาเองเนี่ยเอ่อ
อืมอืม
Battlefront สองเอย Battlefield ห้า
เออ
เอยออกมาก็มีบั๊กเยอะ
มีบั๊กเยอะ
บั๊กเยอะมีปัญหาเรื่องการความเสถียร
อืม
ออนไลน์การเชื่อมต่อ คุณควรจะตระหนักถึงแบบ
อืม
ขีดจำกัดของแบบเครื่องมือที่คุณมีอะเอาง่ายๆ
อืมอืมอืม
ถ้าถามผมนะผมรู้สึกว่าแนวทางที่ว่าให้ทุกค่ายใช้ Engine ตัวเดียวกัน เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์เนี่ย อันนี้ไม่ผิด
ใช่
แต่มันจะต้องเป็น Engine ที่ยืดหยุ่นมากพอที่ทุกค่ายเขาจะเอาไปใช้ได้เพราะว่าค่ายแต่ละค่ายก็พัฒนาเกมไม่เหมือนกันถูกป่ะเหมือน
อืม เออเออเออ
EA เดินมาบอกว่าอ่ะคุณจะต้องบินจากประเทศไทยไปไต้หวัน
เออ
แต่ผมให้รถคุณบอก
ต้องสร้างต้องสร้างรถบิน
เออก็ต้องแบบมามาทำรถให้มันบินได้ก่อน
<laughs> เออ
เพื่อที่จะบินไปไต้หวัน ซึ่งมันแบบมันถามแล้วถามว่าสุดท้ายทำไมคุณไม่ให้เครื่องบินมาแต่แรกมันก็จบถูกป่ะควรไปดูแบบอย่าง
เออ อืม
อาร์ อี Engine ของ Capcom อย่างเงี้ยใช่ไหมคือ
อ่าใช่
อาร์ อี Engine เนี่ยมันเป็น Engine ที่ยืดหยุ่นนะ
อืม
มันสวยมันสวยด้วย แล้วมันก็ยืดหยุ่นมากพอที่คุณจะไปทำเกมที่แบบเกมช้าๆเนิบๆ อย่าง Resident Evil สอง
อืม
Resident Evil เจ็ด หรือเกมแบบ
อืม
หกสิบ เอฟ พี เอส แบบเร็วสายฟ้าฟาดแบบ Devil May Cry ห้า อย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเขาก็เรียนรู้แหละใช่ไหมว่ามันก็เพิ่งมีข่าวออกมายืนยันกันว่า
ใช่ใช่
Dragon Age สี่ ที่กำลังพัฒนาอยู่เนี่ยจะพัฒนามาจากโครงของ Anthem คือจะเอาเครื่องมือที่เขาพัฒนาสำหรับ Anthem หลายๆหลายๆอย่างเอากลับไปใช้ในใน Dragon Age สี่
อ๋อก็ดี ก็ดีก็ดีก็ดี
ซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่แต่แรกถูกไหม
คุณต้องเป็นอย่างนั้น แล้วก็เอกเป็นซีรีส์ที่คนรอคอยมาก
เออ แต่ก็ยังดียังดีนะฮะยังดีที่เขาคิดกันได้นะฮะอย่างล่าสุดนี้ก็มีคุณเอ่อเคซี่ฮัตสัน
ใช่ใช่ อ่า
ที่เขาเป็นโปรดิวที่บอกว่าเขาลาออกไปแล้วเนี่ยตอนนี้จริงๆตอนนี้เขากลับเข้ามาแล้วร่อนแถลงการหาผู้พัฒนา
อ่าที่เขาเราออกไป อื
ทุกคนว่าอารมณ์ประมาณว่าเนี่ยตอนนี้เขาก็รับรู้ปัญหาแล้ว
ม
และต่อไปก็จะพยายามแก้ไขถูกไหมก็ได้แต่ลุ้นว่าเกมต่อไปของ
อ่า
BioWare จะสามารถกอบกู้ชื่อของเขากลับมาได้ถูกไหม
ยังไงพวกเราก็เอาใจช่วยนะจริงๆเราก็ชอบ BioWare เกม BioWare ทำเกมออกมาดี
ใช่ โห Mass Effect ผมนี่รักมากเลยนะ Mass Effect อะ
ใช่ โอเคครับยังไงคลิปนี้เราก็ต้องขอจบกันก่อนครับเพราะว่าน่าจะยาวเกินไปแล้ว
ครับ ครับ
ซึ่งเนี่ยไอประเด็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวพวกเราในคลิปหน้าๆพวกเราจะเอามาพูดกันอีกเพราะว่านี่เป็นรายการใหม่ซึ่งเราอยากจะหาประเด็นต่างๆมาพูดให้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าข่าวสารเกมจริงๆมันสนุกมากเลยนะมันมีข่าวสารดราม่าทุกวันเลย
ใช่ ใครมีประเด็นอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่ามันเป็นประเด็นที่น่าพูดถึง
อ่า
หรือประเด็นที่แบบอยากให้เราไปค้นคว้ามาเล่าให้ฟังอะไรอย่างนี้
อืม ครับ
ก็ inbox เข้ามาได้ หรือไม่ก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะฮะเพราะพวกเราอ่านกันตลอดอยู่แล้วนะฮะ
อ่า ทุกท่านสามารถติดตามพวกเราได้ที่ YouTube GameFever TH นะครับ ก็สามารถกด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อติดตามพวกเราได้ หรือว่าจะจะอยากจะติดตามข่าวสารวงการเกมต่างๆ ก็ติดตามได้ที่แฟนเพจ Game Fever ได้เหมือนกันนะเนาะ
แล้วก็ที่เว็บไซต์ด้วย gamefever.co
เว็บไซต์ด้วยใช่
gamefever.co นะฮะ
ครับผมจะยังไงคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับโอเค
ก็ยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า
ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ